โอ้ยอยู่ใจกลางกรุงเทพสวัสดีค่ะเพื่อนๆถึงแล้ว บินตรงจากสวิตเซอร์แลนด์ to Bangkok ถึงแล้วพักอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเอาใจกลางเมืองเลย ตรงข้ามกับเชอราตันแต่โรงแรมสูงๆนะคะ ก็เลยมาอัปเดตวิว คิดถึงเพื่อนๆมา กักตัวที่กรุงเทพเจ็ดวัน ใจกลางเมืองกรุงอัปเดต อัปเดตกรุงเทพให้ดูนะคะ มีแต่ตึกสูงสูงสวยไหม พักอยู่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะคะ ห้องพักก็โอเค เหมือนห้องพักสวยนะ ห้องพักเขาสะอาดสะอ้านดีอยู่ กักตัวห้องพักสะอาดสะอ้านดีนะคะ สะอาดสะอ้านดีห้องพัก ซื้ออะไรซื้ออะไร ห้องพักมีทุกอย่างในห้องพักนะคะ อาหารก็มาเสิร์ฟเป็นแต่อาหาร นี่คือห้องพักค่ะ มีไมโครเวฟ มีเครื่องกาแฟ มีห้องน้ำ มีห้องน้ำ สะอาดสวยงามห้องน้ำนะคะ อัปเดตให้ดู ห้องน้ำใหญ่ๆ ห้องห้องน้ำก็สวยอยู่มีสองห้อง ห้องน้ำสะอาดสะอ้านอยู่นะคะ มีห้องน้ำสะอาด เทอร์มินอล เทอร์มินอลนะคะ มีสองห้องน้ำ อัปเดตให้ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ เหมือนบ้านเลยนั่นแหละ เหมือนคอนโดมิเนียม แต่อยู่ในกลางกรุงเทพนะคะ วิวสวยเนาะ ข้างนอกวิวสวยไหม ก็เลยมาอัปเดตห้องให้ดู วิวสวยงาม พักอยู่ที่กรุงเทพมาถึงกรุงเทพแล้วค่ะ ถึง Bangkok แล้วก็เลยมาอัปเดตวิวสวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็จะมาถึงก็เหนื่อยก็พักผ่อน พักผ่อนหย่อนใจ เจ็ดวันที่กรุงเทพแล้วก็จะไปต่อกลับบ้านต่อนะคะเพื่อน บ๊ายบาย สวยไหม มีแต่ตึกโอ้ย สูงๆเนาะ เหมือน